เอาละค่ะ ก็จะมาอีกเรื่องหนึ่งนะ เอ่อ อุปกรณ์ไฟฟ้าเตาไมโครเวฟหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ อันนี้ก็มีคลิปค่ะ อยากให้พวกเราได้เรียนรู้จากการ แชร์ข้อมูลจากผู้ที่อยู่ใน เชี่ยวชาญในการ เรื่องของการใช้ไมโครเวฟนะคะ แล้วก็หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ
หลายบ้านส่วนใหญ่นั้นมีเตาไมโครเวฟเอาไว้ใช้งานนะคะ แต่ขณะนี้มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ค่ะว่าอาหารที่อุ่นด้วยไมโครเวฟนั้นจะทำให้เป็นมะเร็ง เรื่องนี้จริงหรือไม่ติดตามในชัวร์ก่อนแชร์กับคุณพีรพลอนุตรโสตค่ะ
ชีวิตสมัยใหม่นิยมความสะดวกทันใจอย่างในครัวเรือนก็จะมีเตาไมโครเวฟไว้อุ่นอาหารครับ แต่มีการแชร์กันว่าอาหารที่อุ่นด้วยไมโครเวฟนั้นอันตราย มีรังสีตกค้าง และทำให้เป็นมะเร็ง หืมชัวร์เหรอ
เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกัน แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับ ผมจึงเดินทางไปสอบถามจากนักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญ และแพทย์ สรุปแล้วอาหารจากไมโครเวฟอันตรายจริงไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ไม่เป็นความจริงนะครับ
ไม่มีรายงานทางการแพทย์ยืนยันว่าอันตราย ความคิดผมก็คือไม่เป็นอันตราย
องค์การอนามัยโลกเองด้วยซ้ำก็ยังบอกว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ได้โดยทั่วไปตามมาตรฐานนะครับไม่ได้อันตรายใดๆนะครับ
อันนี้ไม่จริงเลยครับ เพราะว่าการเกิดมะเร็งไม่เกิดมะเร็งเนี่ยครับมันอยู่ที่ ตัวอาหารมันเองชนิดอาหารถ้าอาหารที่มีสารก่อมะเร็งก็ทำให้เกิดมะเร็งได้นะครับ ส่วนตัวจะต้มสุกหรือใช้ไมโครเวฟนี่ไม่เกี่ยวนะ
แล้วเตาไมโครเวฟมีกระบวนการทำให้อาหารร้อนต่างจากวิธีอื่นๆยังไงครับ
เตาแก๊สหรือเตาฟืนทั่วไปเนี่ย หลักการของมันก็คือจะใช้ การแผ่ความร้อน จากกระทะขึ้นมาเป็นการให้ความร้อน จากภายนอกเข้าสู่ภายในเนื้ออาหาร แต่ของไมโครเวฟเนี่ยไม่ใช่ไมโครเวฟเนี่ยจะเป็นการที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยวิ่งทะลุเข้าไปในเนื้อของอาหาร แล้วไปสั่นโมเลกุลของน้ำที่อยู่ภายในเนี่ยก็จะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว
โมเลกุลของน้ำเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือน แล้วมันก็เกิดความร้อนในตัวมันเราเรียกว่า isoelectric heat
แล้วก็ด้วยระยะเวลาที่ยาวนานก็จะทำให้อาหารนั้นสุก
วิศวกรสหรัฐคนหนึ่งค้นพบเรื่องนี้โดยบังเอิญเมื่อ เจ็ดสิบ ปีมาแล้วนะครับ ว่าแต่การที่โมเลกุลของน้ำสั่นจนร้อนนี่ อันตรายแค่ไหน มีรังสีตกค้างหรือเปล่า
ไม่มีครับ ก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า รังสีผมว่าน่าจะใช้คำที่ไม่ค่อยถูก
ไมโครเวฟที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะของรังสีนะครับแสงที่เราเห็นก็เป็นแค่แสงสว่างในตู้เฉยๆนะครับถ้าเราปิดไว้เนี่ยคลื่นมันก็จะวิ่งอยู่แค่ในในตู้นะครับนั้นมันไม่ได้ทำให้สัตว์โครงสร้างอาหารเปลี่ยนไปเป็นสารอันตรายที่แบบคนเข้าใจกันนะครับข้อดีก็คือว่ามันทำให้คุณค่าทางอาหารดีด้วยซ้ำมันไม่ได้เสียคุณค่าทางอาหารไปเหมือนกับการไปไปต้มในน้ำหรือว่าไปทอดจนกระทั่งเสียคุณค่าไปนะครับ
มันถึงมีความอร่อยกว่าให้ ร้อนจากที่เราให้จากข้างนอก คือตัวมันเองเกิดความร้อนนะมันจะเกิดความสุขเนี่ยเท่ากันหมด
ไมโครเวฟไม่ใช่เป็นพลังงาน หรือว่าเป็นรังสีที่สะสมเหมือน เหมือนรังสีหนึ่งดังนั้นจึงไม่มีผลต่อ ในแง่ของสุขภาพ
แต่ถ้าเวฟแรงหรือนานเกินไปอาหารนั้นก็ไหม้เกรียมได้ครับ ซึ่งหากกินเข้าไปย่อมอันตรายเหมือนกัน ส่วนที่ตัวเตาไมโครเวฟหากอยู่ในสภาพปกติไม่แตกบิดบุบเบี้ยว โลหะที่ครอบอยู่ก็จะสามารถป้องกันคลื่นออกมาได้อยู่แล้ว รวมทั้งฝากระจกดูอาหารด้านหน้า ก็ติดตั้งตะแกรงป้องกันคลื่นไว้
รูเล็กๆที่เห็นเนี่ยเกิดจากการคำนวณแล้วนะฮะว่า ขนาดไหนถึงจะเหมาะสมเช่นเหมาะสมในการที่จะสามารถมองเห็นอาหารได้แล้วก็คลื่นเนี่ยไม่เล็ดลอดออกมาได้
ดรพิสิทธิ์นำอุปกรณ์ตรวจคลื่นมาตรวจวัดหน้าตู้ให้ดูครับว่าขณะที่กำลังเวฟน้ำร้อนในชามจับคลื่นได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น อีกส่วนที่ต้องระวังคือการนำสิ่งต้องห้ามไปเข้าเวฟ เช่นกระดาษซึ่งลุกติดไฟหรือโลหะ
เพราะว่าโลหะเนี่ยจะสะท้อนคลื่น ทำให้ อาหารไม่สุกแล้วก็ยังอาจจะทำให้ตัวไมโครเวฟพังก็อาจจะเกิดประกายไฟเกิดไฟลุกไหม้ได้
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคืออย่าเอาพวกของที่ห่อหุ้มแน่นเช่นไข่นะครับหรือภาชนะปิดแน่นใส่เข้าไปเพราะพวกนี้มันจะระเบิดได้
และที่สำคัญภาชนะต้องเป็นชนิดทนความร้อนไม่หลอมละลายปนกับอาหารครับ ส่วนเรื่องที่แชร์กันว่าอาหารไมโครเวฟนั้นอันตรายนี่เป็นยังไงครับ
เรื่องนี้ไม่มีความจริงครับมั่วอย่าแชร์ครับ
เป็นข้อความที่มั่วก็อย่าแชร์ครับ
ไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์รองรับ อย่าแชร์ต่อครับ
มั่วอย่าแชร์ครับ
แต่ไม่ว่าอย่างไรพยายามเลือกรับประทานอาหารสดและปรุงสุกใหม่ ซึ่งดีทั้งรสชาติและคุณค่านะครับ แอดไลน์ของสำนักข่าวไทยไว้ครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์ แอท ที เอ็น เอ เอ็ม คอท หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อส่งมาให้เราตรวจที่ชัวร์ก่อนแชร์
บนโซเชียลแชร์คลิปข่าวเตือนว่าฮ่องกงเตือนหม้อทอดไร้น้ำมันทำให้อาหารมีสารก่อมะเร็ง หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับอาจารย์หลักสูตรพิษวิทยา และโภชนาการเพื่ออาหารปลอดภัย สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับ หม้อทอดไร้น้ำมันทำให้อาหารเกิดสารก่อมะเร็งจริงเหรอครับ
จริงค่ะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่เป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารด้วย ที่สำคัญก็คือขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ และเวลาที่เราใช้ในการปรุงอาหาร ถ้ายิ่งอุณหภูมิสูงขึ้นเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศามากๆ หรือว่าใช้ระยะเวลานานเกินไปเนี่ยสารก่อมะเร็งก็จะเกิดขึ้นได้สูงตามกัน
จากข่าวที่รายงานในฮ่องกงเป็นผลการทดลองหม้อทอดไร้น้ำมันกับมันฝรั่ง ซึ่งได้ผลพบว่าเกิดสารอะคริลาไมด์ในปริมาณสูง
ข่าวที่เขาแชร์ก็คือมันฝรั่งเป็นพืชกลุ่มแป้ง มันจะมีกรดอะมิโนแอซิดชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแอสปาราจินอยู่สูง ประกอบกับปริมาณน้ำตาลที่สูงอยู่ในมันฝรั่งเอง เมื่อความร้อนสูงที่เราใช้ประกอบอาหารเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ก็สามารถทำให้เกิดสารก่อมะเร็งกลุ่มที่เรียกว่าอะคริลาไมด์ได้อะคริลาไมด์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่เกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีที่เรียกว่า Maillard reaction หรือว่าปฏิกิริยาสีน้ำตาล ยิ่งน้ำตาลไหม้เกรียมมากๆสารอะคริลาไมด์นี้ก็จะมีอยู่มากเช่นกัน โดยองค์การอนามัยโลกกำหนดไว้ว่าอะคริลาไมด์เนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งในกลุ่ม สอง เอ ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งที่เกิดได้ในสัตว์ทดลองมีหลักฐานเพียงพอแล้วแต่ในการเกิดมะเร็งในมนุษย์เนี่ยยังต้องรอหลักฐานสนับสนุนเพิ่มเติมอีก
แต่สารนี้ไม่ได้เกิดกับมันฝรั่งเท่านั้นครับ
อาหารกลุ่มอื่นที่มีการคลุกเคล้าแป้งหรือเกล็ดขนมปังเอามาปรุงความร้อนที่หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดสารกลุ่มอะคริลาไมด์ได้เช่นกัน
และที่สำคัญสารนี้ไม่ได้เกิดกับหม้อทอดไร้น้ำมันเท่านั้นด้วย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเกิดอะคริลาไมด์ไม่จำกัดเฉพาะการใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเท่านั้นนะคะการทอดด้วยกระทะหรือว่าใส่น้ำมันเข้าไปนะคะแล้วก็คือเป็นการทอดเฟรนช์ฟรายปกติเนี่ยก็เกิดอะคริลาไมด์ได้เช่นกันหรือเอาไปอบในเตาอบก็เกิดอะคริลาไมด์ได้เช่นเดียวกัน
และวัตถุดิบอื่นที่หลายคนชอบใส่หม้อทอดไร้น้ำมันล่ะครับ อย่างเช่นหมูกรอบ เนื้อสเต็ก
อาหารที่เป็นโปรตีนหมูกรอบหรือว่าชิ้นเนื้อสเต็กต่างๆเมื่อเอามาปรุงด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันหรือว่ากระบวนการปิ้งย่างต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดอะคริลาไมด์แต่มันจะเกิดสารก่อมะเร็งตัวอื่นก็คือกลุ่มของ polycyclic aromatic hydrocarbon หรือว่า พี เอ เอช นะคะแล้วก็ heterocyclic amine หรือว่า เอส ซี เอ แทน
หรือปลา
ปลาที่มีหนังเยอะเช่นปลาดุกเนี่ยค่ะถ้าเรามาปิ้งมาย่างหรือว่าใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยก็เกิดสารก่อมะเร็งกลุ่มของ polycyclic aromatic hydrocarbon ได้เช่นเดียวกันนั้นข้อสังเกตที่เราจะรู้ว่าเนื้อสัตว์อันเนี้ยมันจะมีสารก่อมะเร็งหรือยังนะคะที่สังเกตได้ง่ายๆคือผิวที่ไม่เกรียมของเนื้อสัตว์ที่เราเอามาปรุงอาหารถ้ามันเริ่มไม่เกรียมมีสีดำก็แสดงว่ามีสารก่อมะเร็งนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลากินอ่ะใช้กรรไกรตัดหรือว่ามีดเฉือนทิ้งก็อย่าไปกินส่วนที่ดำไม่เกรียมตรงนั้นนะคะ
ส่วนวิธีการปรุงแบบลวก ต้ม นึ่ง หรือไมโครเวฟนะครับ
ต้มนึ่งลวกนะคะหรือไมโครเวฟเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดอะคริลาไมด์ค่ะเพราะว่าความร้อนที่ใช้เนี่ยมันทำให้สุกแต่ไม่ได้ทำให้เกิดการไหม้เกรียมหรือแม้กระทั่งสารก่อมะเร็งกลุ่ม พี เอ เอช หรือ เอส ซี เอ
สำหรับคนที่ยังชอบทานมันฝรั่งก็มีวิธีลดสารอะคริลาไมด์
มีค่ะก่อนที่เราจะเอาหัวมันฝรั่งเนี่ยมาประกอบอาหารก็ให้เราปอกเปลือกฝานแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีน้ำเนี่ยมันก็ช่วยชะล้างสารตั้งต้นก็คือกรดอะมิโนแอซิดแอสปาราจีนแล้วก็น้ำตาลที่อยู่ในเนื้อมันฝรั่งเนี่ยให้ออกมากับน้ำหลังจากนั้นเราก็ซับให้แห้งแล้วก็เอาไปปรุงอาหารด้วยวิธีการต่างๆนอกจากนี้มันฝรั่งเนี่ยอย่าไปเก็บในตู้เย็นเพราะว่าการเก็บในตู้เย็นเนี่ยจะยิ่งไปเพิ่มปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในเนื้อหัวมันฝรั่งเมื่อเราเอาไปทอดก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยา Maillard reaction ได้มากขึ้นอะคริลาไมด์ก็จะสูงขึ้นตาม
ดังนั้นแม้จะเป็นมันฝรั่งจากหม้อทอดไร้น้ำมันตรงๆก็ยังทานได้
แนะนำว่ารับประทานได้นะ potato chip หรือว่าเฟรนช์ฟรายแต่เราอย่ารับประทานในปริมาณที่มากเกินไปแล้วก็อย่ารับประทานถี่จนเกินไปควรจะต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ให้หลากหลายผักผลไม้นะคะหลากหลายสีทานให้เยอะเข้าไว้
รวมทั้งอาหารจากหม้อทอดไร้น้ำมัน
กินได้นะคะอย่างหนึ่งก็คือข้อดีช่วยลดการใช้น้ำมันพอเราไม่ต้องใช้น้ำมันเป็นตัวนำพาความร้อนในการทำให้อาหารสุกปริมาณพลังงานที่เราได้รับจากไขมันก็จะน้อยลงไปด้วย
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องหม้อทอดไร้น้ำมันทำให้อาหารมีสารก่อมะเร็งนี่เป็นยังไงครับ
เรื่องนี้จริงนะคะก็ถ้าจะแชร์ต่อเนี่ยอยากจะให้เพิ่มประเด็นให้ครบถ้วนเพราะไม่งั้นเนี่ยจะทำให้ผู้บริโภคเข้าใจคลาดเคลื่อนได้และกระบวนการเกิดสารก่อมะเร็งเนี้ยนะคะก็ไม่ได้จำกัดแค่การเกิดในหม้อทอดไร้น้ำมันเท่านั้นยังมีวิธีการปรุงอาหารอื่นไม่ว่าจะเป็นการทอดปิ้งย่างอบก็อาจจะนำมาซึ่งการเกิดสารก่อมะเร็งกลุ่มที่พูดไปได้
ความพอดีอย่างเข้าใจยังคงเป็นหลักความปลอดภัยทั้งเรื่องอาหารและการดูแลสุขภาพนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
โดยสรุปเนี่ย ไมโครเวฟเนี่ยทำงานจากเครื่องผลิตอิเล็กโทร electronic magnetic wave นะส่งคลื่นเข้าไปในเตาในตัวตัวเตาอะนะฮะที่มีฝาปิดนะคลื่นเนี่ยมันก็จะพุ่งเข้าไปในอาหารหรือในน้ำใช่ไหมทำให้ร้อนแล้วก็สุกจากภายในนะทีนี้ที่หน้าประตูเนี่ยก็จะออกแบบให้ มองเห็นและกันรังสีออกมาได้นะ แล้วก็เขาเขาบอกว่าเวลาใช้ไมโครเวฟก็อย่าลืมว่าไม่ควรนำอาหารใส่ภาชนะโลหะ เพราะคลื่นมันจะกระเด้งไปมาจะเกิดประกายไฟได้แล้วก็ไม่ใช้พลาสติกนะไม่ใช้อาหารที่มีพื้นที่จำกัดเช่นเอาไข่ทั้งลูกเนี่ยเอาไปใส่ปุ๊บใช่ไหมมันก็ระเบิดได้นะคะอันนี้ก็เป็นการหลักการใช้ทั่วไปแล้วก็ทำตัวอย่างให้ดูให้เด็กดูนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันก็เช่นเดียวกัน คืออันตรายเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับหม้อค่ะมันขึ้นกับว่าเราใช้ความร้อนมากไหมแล้วก็นานไหมทำให้อาหารไหม้เกรียมแล้วก็เกิดสารก่อมะเร็งได้ดังนั้นอย่างปลาดุกย่างเนี่ยถ้าเกิดเราไปใช้หม้อทอดใช่ไหมแล้วตั้งอุณหภูมิเอาไว้สูงแล้วก็นานเนี่ยมันก็เกิดเกรียมไอ้ตรงนั้นสารก่อมะเร็งนั้นเราก็ต้องตัดแล้วริมออกนะคะเอ่อกลุ่มแป้ง ไหม้เนี่ยก็สารก่อมะเร็งแบบหนึ่งกลุ่มโปรตีนหมายถึงเนื้อโปรตีนไหม้ก็อีกแบบหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังไม่ได้มีภัยที่หม้อมีภัยที่การใช้อุณหภูมิสูงแล้วก็ระยะเวลาที่นานไปนะคะ อ่าอันนี้เป็นเรื่องที่จะแถมให้สุดท้ายนะคะว่าไอ้เสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยมันก็จะเอ่อเป็นอะไรที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยกระจายอยู่รอบๆนะคะ เอ่อสายไฟที่อยู่แถวบนสุดเนี่ยทำความรู้จักนิดนึงนะเวลาเราคุยกับเด็กหรือคุยให้เด็กฟังจะได้ รู้ว่ามันคืออะไรบ้าง จริงๆหมอเองก็สมัยก่อนก็ไม่เคยไม่เคยรู้นะเออเขามีอะไรบ้างอยู่ในเสาไฟฟ้าเนาะสายที่อยู่บนแถวบนสุดเนี่ยเป็นสายไฟฟ้าแรงสูงซึ่งอาจจะสูงถึงประมาณ สองหมื่นสองพัน โวลต์นะ แรงขับสูงมากนะคะพวกนี้จะอยู่สูงเกินสิบเมตรจากพื้นดินนะถ้าแถวกลางเนี่ยจะเป็นสายไฟฟ้าแรงต่ำนะคะก็ประมาณสักสองร้อยสามสิบถึงสี่ร้อยโวลต์อยู่สูงจากพื้นดินประมาณแปดเมตรนะเป็นพวกนี้จะเป็นสายที่จ่ายไฟเข้าบ้านแถวที่สามเนี่ยเป็นแถวล่างสุดเนี่ยเป็นสายพวกโทรคมนาคมทั้งหลายนะพวกเช่นเคเบิลทีวีสัญญาณจราจรสาย optic fiber สายอินเทอร์เน็ตพวกนี้นะคะเห็นพันกันวุ่นวายไปหมดเลยนะคะอันนี้อยู่ต่ำนะประมาณห้าถึงห้าเมตรครึ่งนะคะ เอ่อทีนี้ระยะห่างของเสาไฟฟ้าแรงสูงกับสิ่งปลูกสร้างเนี่ย มันควรจะเอ่อ เสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยที่สร้างขึ้นไว้เพื่อรองรับการตั้งค้ำสายไฟที่ส่งใช่ไหมแรงดันไฟฟ้ามหาศาลอันนี้นะเอ่อเด็กควรจะอยู่ห่างเท่าไหร่นะคะถ้าเป็นกลุ่มไฟฟ้าแรงสูงที่มีแรงไฟฟ้าอยู่สูงมากเนี่ยต้องห่างอย่างน้อยเกือบสองเมตรขึ้นไปนะคะถ้าแรงสูงที่แรงดันไฟฟ้า ยิ่งสูงมากอีกต้องยิ่งประมาณ สองถึงสาม เมตรขึ้นไปควรจะไม่เอามาอยู่ใกล้บ้านนะคะ ข้อห้ามเกี่ยวกับการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ย เอ่อห้ามทำกิจกรรมที่ก่ออันตรายให้กับระบบไฟฟ้าที่เข้าใกล้สายไฟฟ้าแรงสูงอย่างน้อยสี่เมตรนะคะเผาโซ่งเผาสร้างมาใกล้ๆตรงนี้ไม่ได้ปลูกสร้างอาคารที่อยู่อาศัยนะคะ ก็ไม่ควรที่จะเอามา ควรจะให้อยู่ห่างจากที่พักนะคะ แล้วก็ไม่ควรปลูกต้นไม้หรือพืชผลภายในพื้นที่ระยะห่าง แนวขาเสาสี่เมตรนะ ห้ามปรับเปลี่ยนสภาพพื้นดิน ในพื้นที่เขตเดินสายไฟฟ้าก่อนได้รับอนุญาตนะคะอันนี้เป็นข้อมูลจาก การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่พวกเราควรเลี่ยงนะคะเมื่อเจอเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยแม้จะมีความถี่ต่ำมากก็ไม่ควรอยู่ใต้เสาไฟฟ้าแรงสูงโดยเฉพาะขณะที่มีพายุและฝนตกหรือต้นไม้นะคะหรือต้นไม้ใหญ่ ค่ะ สำหรับบทที่ห้าเนี่ยนะคะรายวิชาที่สองเราก็ได้คุยว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะเป็นที่รู้จักและนำมาใช้ในระยะร้อยกว่าสองร้อยกว่าปีที่ผ่านมา พัฒนาเร็วมากใช้มาก ใช้ในทุกวงการรวมทั้งในในแคร์แล้วก็มีการใช้ใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยเราก็ถือว่าเราอยู่ท่ามกลางกระแสของสนามคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็ถึงแม้ว่ามันเกิดขึ้นใหม่จริงเนี่ยแล้วก็เราพบว่าไม่อันตรายเนาะแต่ว่าองค์การอนามัยโลกก็ไม่ได้ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปเฉยๆต้องยังมีการเฝ้าระวังอยู่นะคะก็มีการศึกษา ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะว่ามันมีผลกระทบกับสุขภาพนะคะถ้ามันมีการใช้ต่อต่อเนื่องระยะยาวนะคะ และจะบอกว่า ติดตามเรื่องของด้านสุขภาพและคุณภาพชีวิตต่อไปนะคะการใช้ที่ไม่เหมาะสมคืออะไรนะคือการใช้มากใช้นานใช้ประชิดร่างกายโดยเฉพาะสมองนะผลกระทบที่กังวลมากคือการเกิดมะเร็งนะคะและร่างกายและสมองเด็กอยู่ระยะเติบโตนะการใกล้ชิดกับสนามแม่เหล็กไฟฟ้ามากเช่นใช้นานใช้ประชิดเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อพัฒนาการของสมอง เกิดปัญหาสุขภาพและคุณภาพชีวิตได้แล้วก็ต้องระวังมากคือเรื่องสายตาเรื่องหูเรื่องการเคลื่อนไหวนะ พี่เลี้ยงเราเนี่ยจึงควรเป็นตัวอย่างในการใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ให้ถูกวิธีนะคะโดยเฉพาะที่มีการใช้บ่อยในการพัฒนาเด็กก็คือมือถือหน้าจอนะคะการใช้ไมโครโฟนเครื่องเสียงเนี่ยก็ต้องใช้เป็นเสียงที่ไม่ดังมากอย่างน้อยสุดเนี่ยไม่ควรเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เดซิเบลนะคะอุปกรณ์ครัวเสียงดังๆนี่ก็ระมัดระวังนะคะเอ่อก็จะมีใช้ บ่อยๆใช้นานๆก็จะมีผลกระทบกับสุขภาพของสื่อสัมผัสของเด็กได้นะคะ